สวัสดีครับผมวันนี้ผมฟอร์ดณพัฒน์ Channel ฟอร์ด Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับวันนี้ผมมารีวิวรถ XLT สี่ ประตูนะครับด้านหลังผมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีการตกแต่งแบบไหนบ้างนะครับผมไปกันเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนด้านหน้าตัวรถของ XLT สี่ ประตูนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในส่วนของราคาค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ ส่วนเกียร์ธรรมดานะครับอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับมาดูในส่วนของสีตัวรถนะครับเรามีให้เลือกทั้งหมดหกสีเลยนะครับสีที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับเป็นสีขาวนะครับ สีที่ไม่ได้เอามานะครับเป็นสีดำสีบรอนซ์เงินสีน้ำเงินสีแดงนะครับผมแล้วก็สีเทาดำนะครับผม ถูกโฉลกสีไหนเราก็เลือกสีนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูการตกแต่งเป็นแบบไหนนะครับแต่กระซิบไว้นิดนึงครับว่าเป็น wide body นะครับผมไปดูกันเลยครับ มาดูในส่วนด้านหน้าตัวรถเลยนะครับก็ในส่วนของฝากระโปรงเช่นเดิมนะครับติดตั้งให้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับเป็นสกู๊ปสีขาวตัดกับสีดำด้านนะครับสี two-tone เลยนะครับส่วนโลโก้นะครับเป็นโลโก้ Rhino นะครับหรือว่าแรดนะครับเป็นแรดสีขาวนะครับทำให้มีความแข็งแรงและบึกบึนเข้าไปกับตัวรถนี้ยิ่งขึ้นเลยนะครับมาดูในส่วนของชุดกระจังหน้านะครับหรือชุดกันชนหน้าของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับมาดูว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับก็จะเป็นไฟจิ๋วสามจุดนะครับเป็นไฟสีเหลืองอำพันเลยนะครับเราสามารถเลือกสีได้สองสีนะครับมีให้เลือกทั้งสองสีนะครับเป็นสีขาวกับสีเหลืองอำพันนี้นะครับในส่วนคันนี้เลือกเป็นสีที่เหลืองอำพันนะครับมาดูในส่วนของฟอนต์นะครับของตัวหนังสือนะครับ F O R D Ford นะครับเป็นสีขาวตัดกับสีดำด้านนะครับผมทำให้รถดูมีมิตินะครับมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นส่วนกระจังนะครับเป็นแบบสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับมีขนาดใหญ่นะครับทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีด้วยนะครับมาดูในส่วนของไฟตัว C นะครับที่ขาดไม่ได้เลยที่มากับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับมีความสว่างมากเป็นไฟ daytime เวลากลางวันนะครับพร้อมกับด้วยไฟตัดหมอกด้านล่างเลยนะครับตัวนี้นะครับเดิมทีของตัว XLT ก็จะมีไฟตัดหมอกอยู่แล้วเราย้ายจากชุดกันชนเดิมมาใส่ชุดกันชน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับมาดูด้านล่างเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวกันชนด้านล่างจะเป็นสี two-tone นะครับทำเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเพื่อให้ รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับให้รับกับตัวชุดกันชน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับเรามาดูในส่วนของไฟเลยครับมาดูในส่วนของไฟนะครับโคมไฟนะครับของ XLT นะครับเดิมทีนะครับเป็นตัวโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะครับเราอัปเกรดนะครับให้เป็นตัวไฟมาสแตงนะครับก็ในส่วนของตัว step ไฟนะครับเป็นไฟสาม step นะครับพร้อมไฟเลี้ยวด้วยไฟ daytime ด้วยนะครับส่วนไฟบาร์นะครับเป็นไฟแถบนะครับทั้งไฟเลี้ยวด้วยไฟ daytime เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของลูกแก้วนะครับมีให้เลือกทั้งหมดสามสีเลยนะครับเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างเลยนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับผม
ส่วนด้านข้างตัวรถนะครับ
ว่ามีการตกแต่งแบบไหน wide body แบบไหนนะครับผมมาดูกันครับผม ในส่วนของตัวการ wide body นะครับก็ จะเป็นตัวชุดแก้มข้างนะครับที่มีความโป่งแล้วใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อให้รับกับล้อนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ตัวตัว คิ้วล้อนะครับตัวนี้นะครับจริงๆมากับชุดตัว wide body เลยนะครับผมในส่วนของตัว wide body เราเอาตัวชุดเดิมออกนะครับแล้วก็เอาตัวชุดแก้มข้างใส่ติดตั้งเข้าไปนะครับด้านข้างก็จะมีเป็นครีบครับเหมือนสไตล์แบบ Raptor เลยนะครับตัวนี้นะครับ เป็นสีดำนะครับดำด้านนะครับในส่วนแม็กและยางนะครับแม็กตัวนี้เป็นแม็กสิบแปดนะครับยางจะเป็นยาง เอ ที สาม Monster นะครับในส่วนของตัวแม็กและยางนะครับยางก่อนเลยนะครับเป็นยาง Monster เอ ที สาม นะครับสเปคยางนะครับ สองหกศูนย์ หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับในส่วนของแม็กนะครับก็เป็นแม็กสิบแปดลายดอกไม้ยอดฮิตเช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของตัวบนหลังคานะครับก็ติดตั้งเป็นตัวราวหลังคานะครับแบบดำด้านนะครับเป็นแบบสปอร์ตนะครับติดตั้งเพื่อความสวยงามนะครับมีให้เลือกอีกสีหนึ่งจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับในส่วนของตัวฟิล์มนะครับติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะครับการรับประกันรับกันยาวนานมากเลยสิบปีเลยนะครับผมในส่วนของตัวเบ้ารองมือจับนะครับก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับลายสติกเกอร์นะครับเป็นลายสติกเกอร์แบบเรียบๆหรูๆ วี ไอ พี สุดๆเลยนะครับเป็นแบบ Ranger นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบันไดเป็นบันไดเดิมนะครับที่ติดตั้งจากโรงงานอยู่แล้วนะครับที่มีความแข็งแรงและคงทนนะครับในส่วนของตัว XLT สี่ ประตูออโต้คันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างครับว่ามีการตกแต่งแบบไหนบ้างนะครับในส่วนด้านข้างเลยที่เห็นได้ชัดเลย คือตัว roll bar ของ Outlander นะครับที่ผมบอกย้ำนักย้ำหนาทั้งหลายคลิปไม่ว่าจะเป็น XL Plus หรือเป็น XLT ก็ตามนะครับตรงนี้มีไว้ทำอะไรนี่แหละครับฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับติดเป็นขาตะแกรงนะครับ ก็คือไว้บรรทุกสัมภาระได้นะครับเสริมความแข็งแกร่งและความสวยงามเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมในส่วนนี้นะครับก็ในส่วนด้านท้ายรถเลยมาดูนะครับในส่วนของตัว ไฟนะครับเราได้ทำการถอดไฟเดิมออกนะครับแล้วติดตั้งไฟ แอล อี ดี เข้าไปนะครับ ไฟ แอล อี ดี แบบตัว C นะครับผมตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัวโคมนะครับเป็นโคมแบบ smoke นะครับเป็นโคมรมดำนะครับทำให้มีความสปอร์ตนะครับแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถเลยนะครับในส่วนของกาบท้ายนะครับทำเป็นสี two-tone นะครับตัวฟอนต์เป็น F O R D Ford นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว พื้นก็จะเป็นสีดำด้านนะครับผม มาพร้อมกับอะไรครับมาดูนี่เลย ติดตั้งกล้องโลโก้ครับของ Ford นะครับ เข้าไปอยู่ในหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถถอยหลังแล้วก็จะขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะครับผมในส่วนของกันชนนะครับ กันชนเป็นของ King นะครับผมตรงนี้ก็เดิมทีของตัว XLT สี่ ประตูจะมีกันชนท้ายแบบดำเงาอยู่แล้วนะครับ ก็เราทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังเราก็ย้ายนะครับ จากเดิมนะครับ มาใส่ในตัวชุดกันชนของ King นะครับ ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมในส่วนนี้ แล้วก็พร้อมกับไฟส่องสว่างนะครับ ที่มีติดตั้งมาในชุดเลยนะครับ ดูในส่วนนะครับในพื้นปูกระบะนะครับ จะเป็นพื้นปูกระบะของ Ford นะครับ ก็ติดตั้งเป็นพื้นปูกระบะ liner นะครับของ Ford โดยตรงเลยมีความแข็งแรงและคงทนนะครับ Ford เราลุยน้ำได้ถึง แปดสิบเซนติเมตรนะครับ บรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันโดยไม่ต้องเสริมแหนบนะครับผม แล้วเรามาดูอย่างหนึ่งครับที่อัปเกรดเพิ่มนะครับจากฝาท้ายคันนี้นะครับ เดิมที XLT ไม่มีฝาท้าย Easy Lid นะครับ เราได้อัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ ให้เป็นฝาท้าย Easy Lid ผมจะทำการโชว์ให้ดูนะครับ ใช้นิ้วเดียวเลยนะครับ เรียบร้อยครับผมเบาบางเบามาก เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างครับที่มีการ wide body เช่นเดียวกันครับ ด้านข้างเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นชุด wide body เช่นเดียวกันครับ wide body ให้รับกับตัวด้านหน้านะครับ ที่มีความใหญ่นะครับทำให้รถดูมีความบึกบึนและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนในตัวรถนะครับ ว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างไปเลยครับ อยู่ในส่วนของตัวรถของ XLT สี่ ประตูนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ภายในตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังที่ติดตั้งจากโรงงานมาอยู่แล้วนะครับ ก็เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาเลยครับ ให้มีความสปอร์ตนะครับ แล้วก็เรียบหรูดูดีเลยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของหน้าจอก่อนเลยนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนแบบ แปด นิ้วนะครับ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ หก สปีดแบบออโต้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดนะครับ ตัว ยู เอส บี นะครับ มี สอง ช่องนะครับ เป็นชาร์จไฟกับชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ ในส่วนของตัวช่อง สิบสอง โวลต์นะครับ อีก หนึ่ง ช่องนะครับผม ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ด้านซ้ายปุ่มด้านซ้ายควบคุมทำงานเกี่ยวกับหน้าจอนะครับ ปุ่มด้านขวาควบคุมทำงานเกี่ยวกับเรือนไมล์นะครับ ในส่วนของกุญแจนะครับ ให้กุญแจรีโมทสองดอกนะครับ ครับผมจากการรีวิวนะครับรถ XLT สี่ ประตูออโต้คันนี้นะครับ เป็นชุด wide body เลยนะครับ เป็น American Style นะครับ หวังว่านะครับท่านผู้ชมนะครับที่ชมในช่องทางทาง YouTube Ford ณพัฒน์ Channel นะครับจะชอบในการตกแต่งแบบนี้นะครับเรียกว่าใหญ่ทั้งคันนะครับ ฝากนะครับในช่องทางการติดต่อนะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจนะครับในการตกแต่งแบบนี้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมส่วนเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม หก เก้า ห้า ห้า สี่ นะครับ ส่วนช่องทางเพจนะครับฟอร์ดป้ายแดงโปรแรง by เอ็น เค นะครับ วันนี้นะครับผมฟอร์ดณพัฒน์ Channel Ford Auto Gallery นะครับสาขาพระประแดงนะครับ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ครั้งต่อไปผมมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม